กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่งค่ะคารวะผู้รู้ทุกท่านเจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อรมิตา ซีบังเกิดอายุหกสิบห้าปีเป็นจิตอาสาสังกัดสวนป่านาบุญสองอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะปัจจุบันอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ในวันนี้นะคะจะขอมาส่งการบ้านในหัวข้อว่าอยู่อย่างไรให้รอด รอดพ้นปลอดภัยจากในยุคโควิดนะคะ คือตอนนี้ที่อำเภอบ้านนาเดิมสุราษฎร์ธานีเนี่ยนะคะที่อยู่ตอนนี้ที่โรงพยาบาลก็เต็มนะคะแล้วก็ศูนย์ กักตัวนี้ก็เต็มตอนนี้ผู้ป่วยก็ไป พักรักษาตัวอยู่ที่บ้านนะคะ รวมแล้วประมาณก็เป็นร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ ตอนนี้ตัวเองเนี่ยไม่ค่อยได้ออกตลาดนะคะเนื่องจากว่าต้องระวังตัวเองทีนี้ถามว่ากลัวไหมไม่กลัวหรอกค่ะเพราะว่าในความรู้สึกของตัวเองเนี่ยก็คือมันก็เหมือนไข้หวัด นะคะแต่เราระวังอย่าให้มันลงปอดมันก็จะปลอดภัยแต่เราก็ไม่ได้ประมาทนะคะไปไหนเราก็ใส่ใส่แมสประจำแล้วก็พยายามไม่ออกจากบ้านยิ่งเราปลูกผักไว้ทานเองเนี่ย เราก็ไปเก็บได้ทุกวันนะคะเมนูก็เราเอาเมนูง่ายๆยำยำต้มต้มทอดทอด อ่าลวกๆนะคะจิ้มจิ้มอะไรเราก็เราก็กินง่ายๆนะคะแล้วที่สำคัญก็คือ โชคดีมากเลยเมื่อประมาณวันที่สิบเก้านะคะเพื่อนเนี่ยเขาชวนไป ไปธุระที่ในเมืองนะคะแต่ตัวเองในวันนั้นไม่ทราบว่าติดธุระอะไร ปรากฏว่าหลังจากวันที่สิบเก้าเขาก็ติดโควิดนะคะ เขาติดโควิดโชคดีที่เราไม่ได้ไปเราบอกเราไม่ว่างนะคะแล้วก็มาทราบว่าเขาติดโควิดเมื่อวานก็ได้ทำ อาหารไปให้เขาที่บ้านนะคะแล้วก็ ช่วงนี้ก็สกัดน้ำสมุนไพรพลังศีลนะคะก็เก็บดาวดอยย่านางใบเตยแล้วก็ใบมิ้นท์เนี่ยนะคะมาสกัดเป็นน้ำสมุนไพรก็ได้แจกไปหลายรอบแล้วนะคะเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยประวัติในครอบครัวนี่ก็คือพี่ติดแล้ว น้องติดแล้วหลานติดแล้วลูกติดแล้วนะคะตอนนี้ก็เพื่อนมาติดอีกแต่ว่า ญาติเนี่ยนะคะอยู่กรุงเทพเราก็เท่าแต่ส่งสมุนไพรไปให้แล้วก็คู่มือนะคะสุขภาพพึ่งตนไปให้ ทีนี้ส่วนเพื่อนเนี่ย เขา มีโรคประจำตัวนะคะคือมีเบาหวานแล้วก็ไขมัน ในเรื่องของการที่จะทานผงถ่านเนี่ยก็เป็นเรื่องยากสำหรับเขาพอเราแนะนำเขาก็จะจะยี่ๆนะคะเขาก็จะไม่ค่อย ไม่เอากับเราด้วยก็เลยไม่ให้ไปให้ไปเท่าแต่น้ำสมุนไพรพลังศีลกับน้ำมันเขียวน้ำมันเขียวของหมอเขียวเนี่ยเขาก็จะไม่ใช้นะคะแต่เดิมนะคะเขาไม่ใช้ เอ่อก็ถือเป็นโอกาสดีว่าในคราวนี้เราก็เอาน้ำมันเขียวของหมอเขียวเนี่ยไปแบ่งปันให้เขาแล้วก็สอนวิธีการทานให้เขาก็เราก็หวังว่าหลังจากนี้เนี่ยเขาก็คงจะหันมาสนใจน้ำมันเขียวของหมอเขียวบ้างนะคะ เราไม่ใช่อยากจะขายหรืออะไรแต่เราอยากจะให้เขารู้สรรพคุณว่ามันดีจริงๆนะลองใช้ดูนะคะแล้วก็หลังจากนี้ก็ค่อยไป ดูความคืบหน้าอีกว่าเพื่อนเนี่ยเขาจะเป็นอย่างไรบ้างแต่เราก็บอกเขาแล้วนะว่า ญาติญาติเราที่กรุงเทพเนี่ยติดเยอะมากแล้วก็เขาอยู่รอดปลอดภัย ไม่มีอาการลงปอดเลยนะลองใช้ดูลองใช้ดูนะแล้วก็อาหารเนี่ย ตัวเองอ่ะก็ต้องระวังนะอะไรที่มันเป็นฤทธิ์ฤทธิ์ร้อนอะไรที่มันมันมันทอดทอดตัวเองก็อย่ากินพยายามกินผักผลไม้ให้เยอะ ก็ไม่ทราบว่าเขาจะปฏิบัติตามหรือเปล่านะคะเพราะเราก็ไม่ได้ บ้านก็ห่างกันพอสมควรนะคะในซอยที่อยู่เนี่ยนะคะก็ติดตั้งแต่หน้าซอยมาเลย นะคะเอ่ออยากจะบอกว่าเป็นบุญตัวของตัวเองมากเลยที่ดาวดอยเนี่ยนะคะตั้งแต่หน้าซอยมาเลยจนยันท้ายซอยเนี่ยนะคะ แล้วก็ตลอดสองข้างทางเทศบาลมีดาวดอยขึ้นเต็มหมดเลยนะคะ แต่ไม่มีใครสักคนเดียวที่รู้จักดาวดอย มันจะเป็นพืชที่คนใต้เนี่ยรังเกียจนะคะเพราะว่า มันจะขึ้นทั่วเลยล่ะค่ะแล้วก็แม้กระทั่งฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วมันก็ไม่ตายทำยังไงมันก็ไม่ตายมันก็ขึ้นมาอีก หลายคนก็จะมีความรู้สึกว่าโอ้โหไอ้ต้นนี้นี่มันมันทนจริงๆเลยนะทำยังไงก็ไม่ตาย นะคะเราก็เลยหลายคนที่เราพอจะพูดเรื่องเอ่อเรื่องสรรพคุณของดาวดอยได้เราก็อธิบายว่าไอ้ตัวนี้นะเอาไปต้มก็ได้ เอาต้มแล้วมาดื่มก็ได้เอาไปผัดก็ได้เอาไปแกงก็ได้นะเอาไปทำลาบทำยำก็อร่อยลองดูสิก็มีบางคนเนี่ยนะเขาเก็บไปแต่หลายคนก็คือเออเชิญเธอเอาเถอะให้เธอกินไปคนเดียวเยอะแยะหมดเลยบอก ก็ไม่เป็นไรนะคะเราก็ ทำตามในสิ่งที่เราทำได้ ทีนี้ชีวิตเราปลอดภัยจากโควิดเนื่องจากเราไม่ไปมั่วสุมอะค่ะแล้วก็เราไม่ออกจากบ้าน เมื่อออกจากบ้านเราก็ออกเฉพาะที่จำเป็น นะคะชีวิตเราก็น่าจะรอดจากโควิดแต่ถ้ามันติดขึ้นมาก็ถือเป็นโชคดีเราจะได้มีประสบการณ์ในการดูแลตัวเองในเรื่องของศาสตร์แพทย์วิถีธรรมนะคะที่หลายๆคนเนี่ยได้มาแชร์ประสบการณ์แล้วว่าทำอย่างไรบ้าง ก็ไม่กลัวหรอกค่ะเพราะว่าเกิดมาแล้วทุกคนก็ต้องตาย นะคะแต่ก่อนจะตายก็ขอได้ผ่านพ้นภัยโควิดไปก่อนเนี่ยนะอาจารย์บอกว่าจะต้องผ่านประมาณปีหกแปดมั้งคะโควิดถึงจะซา นะคะในชีวิตเนี่ยตัวเองไม่เคยเป็นหวัด มากมาย ยังนึกไม่ค่อยออกแล้วตัวเองเป็นหวัดเมื่อไหร่ นะคะไม่เคยเป็นหวัดเลยนะคะก็คิดว่าไม่น่าจะกลัวกับโควิดเนี่ยมาเมื่อไหร่ก็สู้กับมันด้วยศาสตร์แพทย์วิถีธรรมเนี่ยแหละค่ะประมาณนี้ค่ะครูรุสาธุค่ะ
อนุโมทนาค่ะพี่สอน พี่สอนได้บำเพ็ญช่วยเหลือคนในครอบครัวเยอะแยะมากมายนะคะด้วยองค์ความรู้ที่มีนะคะแล้วก็เมื่อกี้พูดถึงดาวดอยนะคะภาคใต้มีกุศลมากเลยนะคะเพราะว่ามีแล้วก็ภาคใต้มีความชุ่มชื้นใช่ไหมคะทำให้ต้นดาวดอยเขายิ่งงามนะคะ พอเขางามเพียงแค่ตอนนี้วิบากยังไม่หมดตรงที่ว่ามีวิบากมาบังทำให้ไม่เข้าใจประโยชน์ของเขาไม่เห็นประโยชน์ของเขาเท่านั้นเองนะคะ พี่น้องเราก็ขยายองค์ความรู้ไปด้วยความเพียรแบบที่ แบ่งปันความรู้ไปแต่ว่าตรงผลที่มันจะเกิดขึ้นมันก็เป็นตามวิบากดีร้ายของคนในสังคมของเรานั่นแหละนะคะว่าท่านจะเห็นประโยชน์ เหมือนที่เราเห็นหรือเปล่านะคะอย่างวันก่อนพี่น้องเรามาแบ่งปันในเรื่องของดาวดอยว่าจะแจกก็คงไม่เอาก็เลยไปขายนะคะ ไปขายไม่ได้ขายเพื่อที่อยากได้เงินแต่ขายเพื่อที่อยากจะได้มีโอกาสอธิบายประโยชน์นะคะอธิบายประโยชน์แล้วพี่น้องที่ท่านได้ฟังประโยชน์ท่านก็
โอ้
รับไปอย่างนี้ก็เป็นกลยุทธ์หนึ่งของการแบ่งปันนะคะการ ให้องค์ความรู้ที่เป็นประโยชน์แต่ทั้งหมดนี้มันก็คือคือด้านวัตถุที่เราจะมีโอกาสทำนะคะโอกาสที่จะ ได้รับประโยชน์นั้นน่ะจะอยู่ที่กุศลของแต่ละท่านด้วยค่ะอย่างพี่สอนบอกว่าพี่สอนแบ่งปันไปด้วยความที่อย่างบางท่านท่านไม่เห็นประโยชน์ของน้ำมันเขียวอย่างนี้ใช่ไหมคะ ถ้าวิบากท่านไม่หมดน่ะเราทำเราบำเพ็ญแบ่งปันเสนอความรู้ไปบางทีถ้าวิบากไม่หมดท่านก็จะเก็บประโยชน์นั้นไม่ได้นะคะ แต่เราก็เพียรที่จะบอกได้เพราะว่าเรามีหน้าที่ที่จะเมตตาแล้วก็กรุณาใช่ไหมคะเราก็คือลงมือทำแต่ท่านจะเอาประโยชน์ได้หรือไม่ได้เราก็ยินดีได้แล้วเรามุทิตาได้แล้วเพราะเราได้ทำได้ทำเต็มที่แล้วแล้วเราก็อุเบกขากับสิ่งที่เราทำนะคะก็จะมีแหละคนที่สิ่งที่เราเห็นคุณค่ามากที่สุดแต่ท่านไม่เห็นเพราะว่าท่านยังไม่ได้มีกุศลมากพอที่จะรับประโยชน์จากสิ่งนั้นได้ค่ะแต่เห็นความเพียรของพี่สอนในการบำเพ็ญไม่ว่าจะเป็นการทำกสิกรรมการแบ่งปันนะคะและก็การเพียรล้างกิเลสร่วมกันกับหมู่กลุ่มก็อนุโมทนากับพี่สอนค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ ค่ะต่อไปเป็นอาดวงใจค่ะ อาดวงใจสะดวกเปิดกล้องเปิดไมค์ไหมคะ ต่อจากอาดวงใจเป็นอปภาพันธ์และก็อาแจ้งศีลนะคะและสมใจแผ้วใจพุทธค่ะ